สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาเก็บเสื้อผ้ายัดใส่ถุงปุ๋ย อะไรคือเก็บเสื้อผ้ายัดใส่ถุงวันนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดค่ะทุกคนใครจะไปด้วยกันไหมเอ่ย มาเก็บช่วยกันเร็ว เยอะมากเก็บตรงไหนก่อนดี ตัวใจ อันดับแรกนะเราก็จะมาเปิดเสื้อผ้ายัดใส่ถุงปุ๋ย เอาชุดไหนดีอ่ะทุกคนมีชุดไหนบ้างเอ่ย อืม นี่ก่อนละกันเนาะ เกงขาสั้นเนาะอืม นี่เนาะ อืม อืม นี่นะ เสื้อเนาะ อืม กางเกงขายาวนี่คือขาดไม่ได้เลยอะทุกคนจะอากาศหนาวเนาะมันต้องใส่กางเกงขายาวนะคะ เราก็จะมีนี้เลย เกงยีน สองตัว ทำไมหน้าจอสลีปอะทุกคน ก็มีอะไรอีกนะ ผ้าถุง สิ่งนี้คือขาดไม่ได้คือผ้าถุง แล้วก็จะมี เสื้อยีน อะไรอีกอะ กางเกงเหรอ เกงช้าง อืม อืมอืมอืม อืม กระโปรง ทุกคน นะคะ สบายไม่หมดโอเค แค่นี้พอ พอพอพอ ใส่อะไรมากมายไม่รู้อะ นี่ไหมอ่ะ พอ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อธรรมดา นะคะ ไว้ใส่ทำบุญเนาะ เราเป็นคนที่พับเสื้อผ้าไม่เก่งนะทุกคน พับไม่เก่งเลยแหละ พับมั่วพับตัวไปหมดเลย ไม่รู้ว่าคำว่าระเบียบเรียบร้อยมันคืออะไรยังไง อย่างนี้เลย นี้เลย จังซีเลย เสื้อยีน เสื้อยีนไว้ใส่ไปทุ่งนาไปเที่ยวทุ่งนาอะไรอย่างนี้ วิดบ่ออะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเรามี plan ที่จะไปวิดบ่อที่ทุ่งนากัน วิ อะไรอะ <laughs> ไม่โฟกัสนะ แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่โฟกัสเนาะ บอดื้อได้ ไปเจ้า เราไม่รู้ว่าเราจะพับยังไงเพื่อให้มันดูแบบเรียบร้อยอะ ประมาณนี้ได้ไหมอะ อันนี้ก็เป็นเกงยีน อันนี้เราจะใส่ อันนี้ไว้ใส่ นี่ก็เป็น ขายาวอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าที่บ้านเราอากาศหนาวนะทุกคนจะจะไม่เหมือนที่นี่ ที่นี่อากาศ ยัง basic basic อยู่ แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดอะ น่าจะหนาวมากอะ เพราะว่าตามที่สำรวจมา บีสำรวจเด้ เราเป็นคนใส่เสื้อผ้าชอบใส่สีดำอะทุกคนโดยเฉพาะลายลูกไม้อะไรอย่างเงี้ยเราชอบมากเลย เป็นคนอ้วนที่ชอบใส่เสื้อผ้าแบบ ตุ้งติ้งตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ย ชอบจริงชอบจัง ชอบมากๆเลยค่ะ ยังเหลือพวกชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ย ที่ยังไม่ได้เก็บ โอเค อุ้ยมีเสื้อตัวนั้น ทุกคนล่ะคะมีใครเดินทางกลับบ้านกันบ้างหรือเปล่าไปเจอกันที่ต่างจังหวัดได้นะ ใช่แล้ว เตรียมพร้อมไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย